น้องครึมฟ้าครึมฝนครับผมฝาก น้องไปตลาดซื้อกับเขามาครับผมยังไม่ทันได้มาอยู่ถ่าแป๊บหนึ่งครับผมฝากน้องฝากน้องน้องคุณแม่เนาะ
แต่ยังมากินเนาะวันนี้เนาะไปตลาดเนาะ
ไปตลาด มึงดู
ว่า
แต่แนวฝากนะแม่
ใส่แนวป่าแนวของมักป่า
นี่ครับแนวฝากครับ
โอ้
เนี่ยครับที่เล็ด
นี่
ที่เด็ดอีหยังเนาะบ่เนาะ
รุ่นเบิงรุ่นเบิง
อีหยังเอา
โอ้ยหวก โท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 
นึกว่ามันสมปะน้อย หวกตัวนี้เอา
ไป
มื้อนี้อ๋อหวกกันแล้ว
แล้วแรกแล้วเฮามื้อนี้
อ๋อหวกกันแม่
จ้า
จัดไป
ไป
มื้อนี้แซ่บแน่นอนท่านผู้ชมเว้ยไปเบิ่งเลยครับผม
มื้อนี้อ่อมฮวกแซ่บๆนำกันนะจ้าฮวกกบ เครื่องปรุงอ่อมฮวกมื้อนี้ยายน้องก็ตำใส่หอมแดงก็มีผักชีลาวต้นหอม ตะไคร้ขาดบ่ได้มันจังสิหอมจ้าแล้วก็ผักอีตู
แซ่บแน่นอนเนาะแม่เนาะ
จ้า เดือดแล้วปรุงเลยจ้า เกลือเลยจ้า เกลือตะไคร้
พริกที่เราตำไว้เนาะแม่เนาะ
หอมจ้าใส่หอมนี่แหละ ลงไปจ้าสักกันนะจ้า
เอาหัวลงเลยป่ะแม่
หวกลงเลยจ้าเพราะว่าหวกทุกมือนี่มันโตมันแข็ง
เป็นหวกกบครับผม เป็นมาจากทางกาฬสินธุ์เนาะ
จ้า
อ่ะ
ผงนัวใส่ไปเลยจ้า คนได้คนได้ นี
น้ำปลาแดกตั่วนี้
น้ำปลาแดกจ้ะ
เอา
ปรุงให้ครบ เรียบร้อยสักกัน ต้องให้หวกสุกก่อนจ้าจึงค่อยใส่ผัก
ทีนี้ใส่ผักได้เลยบาดเนี่ยหวกสุกระดับหนึ่งแล้วครับผม
แม่นจ้ะ
ผักชีพี่หยาของเราใส่ไปเลยมีหยังก็ใส่ไปครับ เอามันบ่ต้องคนหลายนะแม่เนาะเดี๋ยวหวกมันสิขาดโตขาด
นี่ปิ้นซ้ำนี่ก็พอละจ้ะ
โอเคครับปิด ฝาไปแป๊บหนึ่งกันครับผม
จ้ะ
โอ้
โอ้ ยมางามแท้เนาะ
งาม เอา
ซิมก่อนซิมก่อนซิมก่อนโอ้ยน้ำข้นดีดีพอแล้วมึง
โอ้ เป็นยังไง
โอ้โหสุดยอดไป
นัววะ ออกหมหัวพี่น้อง
เดี๋ยว เดี๋ยวหนึ่ง
มีปีไทยอีกใส่ข้าวคั่วจักหน่อย
จ้า หาหมองกินวันนี้พ่อไป
ไปจัดไป สวัสดีครับผมเรียบร้อยเลยดิ
สวัสดีจ้า
โอ้โห
พอกัน เวลาก่อนเข้าบ้านเข้าซองเก็บร้านเก็บซอง
มื้อนี้ได้ของตลาดนัดมาครับผม แต่ว่าเป็นของบ้านเฮา
อยากมาโดนแล้ว อ่อมหวกจ้ะ
ออมหวก
อ่อมใส่ผักซีลาวผักอีตูวันเท่านี่แหละผักนั่งเลิศนี่แหละ แตะท้ายด้วยข้าวคั่วนี่หอมมือหวยมาเด้อจ้ะเด้อพี่น้องทางไกลทางไกลมากินน้ำกันจ้ะ มันอ่อมหวกซิมก่อนนะ
บ่มีอย่างอื่นแก้มเลย มีอย่างเดียวล้วนๆเลย
อ่อมหวกนี่กระสุดเจือละพ่อ
แม่
ทำเขา จำน้ำ
โอ้ยปานกินอยู่ตรงหน้าเว้ย
จังมากัน
ใบ ได้บรรยากาศครับพี่น้อง
ได้หอยบนแพ หน่อไม้ส้มยายน้องก็เลยได้ออมเอา
ขาดอย่างเดียว ขาดอันนั้น ขาด
ขาดหยัง
ขาดเสียงกบเสียงเขียด
<laughs>
ฉันไม่เสียงกบเสียงเขียดมึงเอ้ยนี่ อือหือ อือหือ
แซ่บเนาะ
กิน
เห็นบ่ได้ยินแต่ข้างอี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 ว่าบัดนี้มันแซ่บหลาย ลาบก้อยก็มีคือเก่าจ้ะแต่ว่าอยากอาหารพิเศษ เวลาเก็บร้านมันคืออยาก อาหารบ้านๆนี่ล่ะ แซ่บหลายยำก็สิบ่ทันได้กินละกินละ
เออโตเพิ่นกับบ่คายนี่ไปเลยเนาะ
แม่น
ปกติแข็งโตเพิ่นสิแข็งแข็ง
สุดยอด ผักกุยได้เมิดเลย ปกติคันมันหน่อยยายน้องสิบอกให้จำเอาเลย
แม่น
คุยรสสดรส มันถึงแซ่บ จ้ะพี่น้อง เต็มจานหมกบก <laughs>
อืม
แต่ว่ามื้อนี้เขาบัดได้กินข้าวแต่เว้นเนาะพ่อเนาะ อย่าลืมแต้มทายไปแต่กินรอบดึกนำ
เรื่องมากเป็นหิวคือเก่า
หิว <laughs> 3-4 ทุ่ม เดี๋ยวขอกับว่ามีหมองออกไปซื้ออะไรเยอะบ้านยายน้อง ซ้ำอยู่ในถ้ำ
ลองไปซื้อมากินเรื่องครับผม
โดนๆจังเฮ็ดกิน
นั่น
ยำผักจะข้ามกันพ่อ
ผักมีอยู่แล้ว
แม่นได้แล้วเนาะ ทั้งผักชีทั้ง ต้นหอม ทั้งผักอีตู <laughs>
อืม อืม น่ะ แซ่บคักแซ่บคัก โดนแล้วที่บ่ได้กินได้ไหมเนาะ
แม่น พวกกันมีแมงละง่ำแมงอีใส่น้ำเดียว
โอ้ ยแนวคักพี่น้องเอ้ย
อยากได้แมงกองแขนอยู่พ่อ
มันบ่มีดอกมันหายาก
เนาะ เจ๊น้องว่าจะสั่งตามเพจก็บ่มี
ไม่ดอก จะหากินก็จะไม่หายากอยู่
<laughs> คันเพจใดมีขายแมงละง่ำแมงอีอีด อย่าลืมบอกนะ
แม่น
จัดการให้ยายน้องไง รอคอยมาหลายปีละ <laughs>
เอาละครับผม โอ้ เฮ็ดให้เบิ่ง
ลุยเอาลุยเอา เหลืออยู่หน่อยนึงเดี๋ยวน้องไปตลอบเด็ก
แม่น กินทำนี่แหละครับผม
จ้ะ
เพราะว่ามันค่ำแล้ว เดี๋ยวปอไปตุลาปลาปังแจ้งหน่อยครับผม
จ้ะ
เอาละครับผมมาจะเฮ็ด จะกินแซ่บๆก็มาที่ร้านนายฮ้อยเผือกวิถี
จ้ะ
อีสานบ้านเฮา
คันอยากกินสั่งล่วงหน้าได้จ้ะเด้อแต่ว่าก็บ่แน่ใจว่าสิมีหรือบ่นะ
แม่น ครับผม
จ้ะ
สำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแรงกันทุกท่านครับสวัสดีครับ
จ้ะ สวัสดีจ้า